สวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Impact ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในวันที่ 7 เมษายนของการอัปเดต patch ของ Honkai เนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชาในเกม Honkai อีกเช่นเคย ซึ่งตัวละครใหม่ที่เข้ามาเป็นตัวละครน้องแมวเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนี่น้องเป็นตัวละครน่าจะ เป็นตัวละครที่หาได้แบบว่าเก็บเศษหาได้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าน้องหาได้จาก เศษจากตรงไหนราคากิจกรรม อันนี้ก็ rerun กลับมาใช่ไหมเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นชุดใน แดนสวรรค์โลรีไซเคิล เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเดี๋ยวผมเข้าอย่างนี้ดีกว่าน่าจะไวกว่าเยอะเลยไหนดูละครใหม่จะเป็นทางด้านของลิต้าตู้นี้ก็นี่ไงตู้น้อง ซึ่งน้องเป็นตัวละครใช้การ์ดฟ้าสุ่มได้เนาะสำหรับคนที่ดองการ์ดฟ้าไว้เยอะ ซึ่งตัวละครของน้องอ่ะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ สุ่มได้ง่าย เพราะว่าที่สุ่มได้ง่ายนี้ไม่ใช่ rate มันง่ายนะ แต่แบบว่าจะใช้คำพูดยังไงดีล่ะ น้องเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะใช้เพชรเปิดน้อย ซึ่งผมจะมาสุ่มเสบียงแต่ผมไม่ได้สุ่มอาวุธเนาะเพราะว่าตัวละครของน้องอ่ะมันจะมีแจกให้อยู่ในอนาคตแบบถ้าหากเราเก็บเศษไปเราก็จะปลดล็อกน้องได้เนาะซึ่งตู้อาวุธนี้การันตี 30 เพชรผมอยากได้อาวุธน้องมาใช้เหมือนกันนะเนาะเพราะว่าจะมาเอา มาให้น้องในอนาคตนะผมมีตั๋ว 5 ใบกับอีก 1,208 เพชรไม่รู้จะถึงการันตีหรือเปล่า แต่ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอไปสุ่มเลยละกันไป โลแรกคิดว่าได้ปะผมสุ่มได้ประมาณ2รอบกับอีก5ใบปะน่าจะประมาณนี้ แหมมาดูดีกว่าว่าดวงเรามันจะดีหรือเปล่าเลยครับ ตู้ฟ้าอันนี้ ถ้าสุ่ม10รอบนี่คือการันตีของม่วง1อันผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตรง rate หรือเปล่าเนาะเอาสติ๊กมามา2อันก็ได้ ไม่ได้โลภเลยไม่ได้โลภเลยโอ้โห อยู่เรื่องเหมือนกันเนี่ย ของม่วงผม เอ้า โอ้ได้ธนูมาอีกแล้วธนูนี้ผมมีแล้วแต่ผมเอาไปโยนให้คนอื่นก่อนก็ได้ธนูของเดี๋ยวนะเดี๋ยวดู rate อาวุธก่อนไปนึง rate อาวุธมันดูยังไงนะ อาวุธโอ้โหออกมาทั้งทีออกมาให้ซะน่ารักเลย ได้อาวุธของ ตัวที่มันเป็นซับไฟอ่ะผมลืมชื่ออ่ะ มารอบที่2ได้หรือเปล่าครั้งนี้ปึ๊บ ลึกลึกอยู่ลึก ปึ๊บปึ๊บโอ้โหดาบเมดาบพี่เม โอ้ผมมีแล้วอ่ะ เอ้ยด้วยยังไม่มีวะ ใช่ดาบพี่เมย์ปะดูก่อนเป็นดาบของใครเหมือนดาบพี่เมย์เลยอันนี้ดาบของใครเนี่ยเอาไม่มีตัวละครที่ใช้ได้แบบดีๆเลยโอ้โห ซึมเหมือนกันนะครับเนี่ย ปะอีก5ใบจะได้อะไรเอ่ย ปึ๊บ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับผมว่าผมมาแค่เปิดกาชาเกม Honkai เนาะที่จริงเพชรผมมันต้องเยอะกว่านี้แหละแต่แบบว่านะมันหมดไปกับสุ่มตัวละครสิต้องบอกว่าสุ่มของฟูให้กับดูดูหรือก็คือเคียน่าตัวจริงหรือดูแรนดอลอะเนาะ ได้หรือเปล่าเนี่ย ว้าวเริ่มมาหมดตัวเลย สติ๊กมานี่จะไม่ผิดให้ craft ได้มั้งแต่ผมอยากได้อาวุธนี่น่าจะ craft ไม่ได้ อาวุธมันน่าจะมีอาวุธฟรีให้ใช้อยู่แต่ผมอยากได้อาวุธประจำตัวน้องไงเพราะว่าตัวละครสมัยนี้มันต้องมีอาวุธประจำตัวเนาะ เพราะว่าเพื่อความเป็นง่ายแล้วก็ได้การใช้งานโอ้ย อีก5ใบก็การันตีแล้วเดี๋ยวผมหมดแล้วเดี๋ยวผมก็ไปหาเอานอกรอบเพิ่มเนาะปึ๊บ โหของโมก็อยู่ลึกเหมือนกันเนี่ยโอ้โหไม่ได้อันตู้นี้บัตรฟ้าใช่ไหมอันนี้เสบียงพิเศษมันจะมีเสบียงพิเศษด้วยเสบียงเสริม อันนี้เสบียงของตู้ลิต้าเคียวลิต้า อันนี้ก็เปลี่ยนเสบียงใหม่ซึ่ง ตัวละครที่ผมยังไม่ได้ก็ค่อนข้างจะมีเยอะแต่ตอนนี้ได้เพิ่มท่านเซียนเข้ามาแล้วสำหรับคนที่ดองไว้แล้วก็ยังไม่มีท่านเซียนก็มาเปิดหากันได้นะครับผมสำหรับท่านเซียน ก็จะมีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไหนขอดูก่อนดีว่า น้องใช้อะไรแลกเดี๋ยวขอดูก่อน ชิ้นส่วนนี่ไงสำหรับคนที่เปิดตัวน้องก่อนก็จะมีตัวน้องมาเล่นเนาะแต่ถ้าหากอยากรอแลกตัวน้องจริงๆก็รอวันที่ 11 ของเดือนนี้ได้ก็จะเปิดให้แลกกับตัวละครของน้องแมวกันเนาะซึ่งน้องเป็นตัวละครซับ DPS ธาตุน้ำแข็งนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้น้องมาเล่นก็ ดองรอๆกันไว้เนาะอาร่าก็จะมีประมาณนี้สำหรับ เกม Honkai Impact นะครับผมก็ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนแบบว่านะเกลือมามากแล้วขอพักไปทำใจก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรโปรดติดตามรอได้เนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นหน่อยสำหรับวันนี้ขอตัวละ see ya บ๊ายบาย